น้องกำลังสิฮักกำลังสิฮักผู้ชายคนนี้ ใจมันหูสึกดี กับอายอีหลี แบบว่าจริงจัง สิขอให้อายดูแล ให้เป็นฮักแท้ อย่าให้เพ พัง อยากฝากความฮักความหวัง กับอายคนนี้ อายอย่าเฮ็ดให้น้องผิดหวังได้ บ่ ซอยสานต่อหัวใจของน้องให้ดี กำลังสิฮักอายเด้อ กอดใจของน้องดวงนี้ เก็บไว้ที่ ให้อยู่ข้างใจของอาย
สวัสดีครับ พบกับเอ่อ Reaction ศิลปินนะครับเหมือนเดิมนะครับ ลงในช่องพิชิต Official นะครับ ตัวนี้เป็นคอนเทนต์ที่ผมทำปกติอยู่แล้วนะครับ เป็นเป็น Reaction หาศิลปิน มาพูดคุยแลกเปลี่ยนมานำเสนอในมุมมองของผมนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษที่ ผมอยากจะบอกว่า ศิลปินคนนี้น่าจับตา น่าจับตามองมากๆนะครับ หลายคนน่าจะรู้จักนะครับ น่าจะรู้จักน้องเอ่อเพราะว่าเคย พูดง่ายๆว่าเป็นนางเอกหมอลำนะครับ เป็นนางเอกหมอลำนางเอกน้อยนะครับ แล้วก็สั่งสมประสบการณ์มานะครับ ก็คือน้องอองฟองนะครับ แต่ก่อนนี่ชื่ออองฟองกิติยานะครับ ตอนนี้น้องเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น ติยาศิลารัตน์นะครับ ติยาศิลารัตน์อองฟองเนี่ยเป็น สาวน้อยจากอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ แล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ มีความฝันแล้วก็เก่งนะครับ เก่ง แล้วก็ คือมีประสบการณ์นะ อายุยังไม่เยอะนะครับ ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ ถือว่าเป็นนางเอก หมอลำรุ่นใหม่นะครับ ที่พร้อมนะครับ หน้าตาน่ารักนะครับ แล้วก็ มีเขาเรียกว่าความฝันแล้วก็เก่งนะครับ เก่งสมกับที่ตัวเองเนี่ยอยากได้อยากเป็นนะครับ เพลงนี้เนี่ยที่ผมนำมาเปิดในที่ผมจะพูดถึงเนี่ยเป็นผลงานเพลงใหม่นะครับ ล่าสุดของน้อง ก่อนหน้านี้มีก่อนหน้านี้น้องมีซิงเกิลมาแล้วนะครับ แต่ว่าผม ประทับใจกับซิงเกิลนี้กำลังสีหักนะครับ ก็คือเพลงที่ผมเปิดเมื่อตอนต้นคลิปนี่แหละนะครับ เป็น เพลงใหม่เลยนะครับ เป็นเพลงใหม่เลย แล้วก็ คือ teaser ยังไม่ออกนะ เมื่อวานเนี่ยเขาเพิ่งถ่าย เอ็ม วี ไป พระเอกก็คือเต้าหยองนะครับ นะฮะ พระพระเอกก็คือเต้าหยองก็คือคนที่ เป็นพระเอกหนุ่มรูปหล่อที่ เขาเรียกว่ามีกระแสแล้วก็โด่งดังพ่อยกแม่ยกเยอะมากนะครับ ของวงหมอลำนะครับ ระเบียบวาทศิลป์ใช่ไหมฮะ หรือตัวไหนอ่ะเดี๋ยวผมถ้าผมพูดผิดขออภัยนะแต่ว่าเป็นเต้าหยองนะครับแต่ว่าเป็นเต้าหยองที่มาเป็นพระเอก เอ็ม วี ซึ่ง เอ็ม วี ที่แล้วเนี่ย เอ็ม วี ที่แล้วก็ก็เป็น เต้าหยองนี่แหละนะครับเป็นเป็นเต้าหยองนี่แหละที่ที่เล่นคู่กับน้องอองฟอง นะครับแล้วก็ เพลงนี้ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่สองคนนี้ได้มาเจอกันนะครับอ่าเต้าหยอง นะฮะ ระเบียบวาทศิลป์อ่าที่เป็นเขาเรียกว่า เป็น เขาเรียกว่าขวัญใจใช่ไหมนะฮะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินพระเอกหมอลำของระเบียบวาทศิลป์ของพ่อเอ๊ะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยชื่อเพลงคือเพลงนี้ผมประทับใจตรงไหนรู้ไหมครับผมว่ามันเหมาะกับ มันเหมาะกับ น้องอองฟองมันเหมาะกับ ตัวเขามันเหมาะกับมันเหมือนกับมันเหมือนกับเพลงที่ไม่ได้แบบเป็นเพลงของวัยรุ่นน่ะ นะครับเป็นเพลงวัยรุ่นเป็นเพลงความรัก ใสๆนะครับเป็นเพลงที่แบบ คิคุคิคุอาจจะไม่สมหวัง คือลักษณะคล้ายๆกับถ้าเราฟังนะคือผมยังไม่รู้รายละเอียดลึกๆนะครับผมเพิ่งได้ฟังตัวเขาเรียกว่า Sound Backing Track นะครับที่ที่ปล่อยออกมาในโซเชียลที่เพจของวงตักศิลาวาทศิลป์ซึ่งเป็นวงที่น้องอองฟองเนี่ยสังกัดอยู่แล้วก็เป็น แล้วเขาเรียกว่าผู้นำทีมงานนะครับที่อายุยังน้อยมากๆนะครับแล้วเก่งนะฮะ อันนี้ก็คือว่าคือเพลงนี้ผมเพิ่งเห็น Sound Backing Track นะครับออกมานะครับ teaser ยังไม่มีนะ เอ็ม วี เขาเพิ่งถ่ายเสร็จไปนะครับแต่คิดว่าใส่เสียงเนี่ยเขาคงใส่เสร็จแล้วเร็วๆนี้เราจะได้ฟังเพลงนี้แน่นอนกับกำลังสิฮักของอองฟองนะครับของน้องอองฟองคือผมเนี่ยจะติดติดปากเรียกน้องอองฟองเพราะว่าเราเคยเราเคยเรียกน้องอองฟองน้องอองฟองนะครับตอนนี้คือน้องติยาศิลารัตน์นะครับ ของวงตักศิลาวาทตักศิลาวาทศิลป์เนี่ย พูดถึงกลับมาถึงเพลงนี้อีกรอบหนึ่งผมว่าเพลงนี้เหมาะกับ น้องอองฟองมากๆมันสื่อออกมาแบบใสๆที่เป็นสาวน้อยแรกรุ่นที่กำลังมีความรักอะที่กำลังแอบชอบหนุ่มๆหรือแบบมีความสนิทสนมใกล้ชิดกันแล้ว มันเหมือนฝ่ายชายสื่อให้เหมือนเฮ้ยกำลังที่จะมีความรักนะกำลังอะไรประมาณนี้แล้วผู้หญิงก็กำลังจะจะหลงรักผู้ชายน้องเหมือนชื่อเพลงอะกำลังสีหักเหมือนมาทำให้รักนะ งั้นรอดูเพลงนี้จะตัว เอ็ม วี เต็มเนื้อเรื่องเต็ม story เต็มจะสมหวังไหมอองฟองจะสมหวังกับเต้าหยองไหมหมายถึงในมิวสิกวิดีโอนะเพลงนี้ผมเชื่อว่าจะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่จะทำให้หลายๆคนชื่นชมและชื่นชอบและจะทำให้ตัวของอองฟองของน้องอองฟองเองเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จกับเพลงนี้นะครับก็คือกำลังสีหักเนี่ยสูงมากๆเพราะว่าผมมองว่าเป็นเพลงตลาด เพลงตลาดก็คือกลุ่มเป้าหมายคนที่ฟังเพลงแนวแนวเนี้ยแนวกลางๆอกหักอกหักเนี่ย คือ สาวๆหรือหนุ่มๆที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาจะชอบเพลงลักษณะแบบนี้ ในมุมมองของผมนะในมุมมองของผมผมคิดว่าเพลงนี้จะเป็นตัวแทนความรู้สึกของความรักของสาวๆที่กำลังมีให้หนุ่มๆที่ เหมือนกับว่ากำลังกำลังสิหลงหัก กำลังสิหูซึกดีกำลังสิ ไม่รู้อะมันอธิบายไม่ถูกรอฟัง เอ็ม วี เต็มนะครับของเพลงนี้กำลังสิฮักนะครับของนักร้องนะครับน้องอองฟองติยาศิลารัตน์นะครับศิลปินในสังกัดของตักศิลาวาทศิลป์แล้วก็เธอนั้นรับบทเป็นนางเอกนะครับประจำทีมงานแล้วก็ผู้นำทีมงานด้วยนะครับสนใจเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage นะครับของวงหมอลำตักศิลาวาทศิลป์ก็จะเห็นรายละเอียดในนั้นเดี๋ยวเขาจะมา ทางต้นสังกัดจะมาอัปเดตในนั้นนะครับแล้วก็หรือติดตามความคืบหน้าของน้องได้อยากจะให้กำลังใจก็กด subscribe กันที่เพจ Facebook บ้านฮักน้องติยาศิลารัตน์ได้เรามาดอรอฟังรอชม เอ็ม วี ตัวเต็มพร้อมกันแล้วผมจะกลับมาพูดถึงเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งฝากไว้ด้วยนะครับผลงานเพลงใหม่ของน้องอองฟองกำลังสีหักสาวน้อยจากอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ บ้านดอนสันติตำบลแห่ใต้นะครับอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามเมืองหมอลำแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับขอบคุณครับ